สวัสดีค่ะเพร์ลเองนะคะ ก็วันนี้ก็คือ แต่ว่าจะมาแนะนำลูกรักของเรานะคะ ก็ไม่ใช่บาร์บี้หรอก ก็มันก็คืออะไร ได้ยินเสียงกันแล้วแหละ ก็คือลูกแมวก็เองนะ เป็นตัวเมียนะชื่อเดียวนะ นี่น่ารักไหม นี่คือลูกรักของเรานะ เราเลี้ยงมาตั้งแต่มันยังเกิดมันเพิ่งเกิดเลยอะนะ มันเป็นแม่มัน แบบแม่บุญธรรมอะ นี่น่ารักไหมลูกแมวของเรา แต่มันเริ่มมีเห็บหมัดแล้วอะนะ ก็เลยอยากจะพรุ่งนี้จะพามันไปอาบน้ำอะนะมันน่ารักดี เราชอบขยี้หัวมันนะมันชอบมานอนซบเรา เนี่ยมันชอบกัดด้วยอะเนี่ยเนี่ยข่วนแล้วอะ อ่าพอแล้วพอแล้วลูกเออ โอเคก็แค่นี้แล้วกันนะบ๊ายบายอ๋อเดี๋ยว บ๊ายบาย